สวัสดีครับ นี่ผมจะมาพูดถึงเรื่องการประยุกต์ใช้ AI เพื่อการวินิจฉัยโรคจากภาพถ่ายนะครับ โดยที่ ในปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งที่มนุษย์เราต้องการมากที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ ซึ่งอย่างที่เขาว่ากันว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ โดยที่โรคไม่ติดต่อหรือ NCD เนี่ยเป็นโรคที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าสามารถพบเจอได้มากที่สุด และถ้าหากว่าเรารู้แต่เนิ่นๆเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันและรักษาให้หายขาดได้ด้วยนะครับ ที่โรคหลักๆของ NCD เนี่ยโรคไม่ติดต่อเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นพวกโรคหัวใจโรคหลอดเลือดโรคมะเร็งในส่วนต่างๆโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ แล้วก็โรคพวกโรคเบาหวานนะครับ ซึ่งโรคไม่ติดต่อนะครับก็ไม่สามารถติดต่อไปถึงญาติผู้ป่วย หรือว่าพี่น้องอะไรของเราได้นะครับก็จะมีบางโรคซึ่ง อาจจะเป็นพวกโรคมะเร็งอะไรเงี้ยที่สามารถส่งต่อทางกรรมพันธุ์ได้ครับ ที่ โรค NCD นะครับผมเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคนไทยมากกว่า 40% และยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะครับ ซึ่ง NCD เนี่ยถ้าเราตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะรักษาทันได้ แล้วก็สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้นะครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีความขาดแคลนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ มากเลยนะครับ แพทย์ในประเทศไทยหนึ่งคนเนี่ยนะครับ ต้องดูแลผู้ป่วยมากกว่า 1,000 คน โดยเฉพาะสมมุติว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางทางโรคหัวใจเนี่ยนะครับหนึ่งคนนะครับ ต้องดูแลผู้ป่วยมากถึง 70,000 คน ที่มีการขาดแคลนยิ่งขึ้นอีก เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าแพทย์เก่งๆส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่ในเมืองใหญ่นะครับ ในโรงพยาบาลใหญ่ โดยที่แพทย์รอบๆนอกหรือว่าต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับ แทบจะไม่มีแพทย์เฉพาะทางกันเลยครับ แต่หาหมอทีนึงนี่คือต้อง นั่งรถเข้าเมืองเลยนะครับผม แล้วเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ AI เพื่อช่วยลดปัญหาความขาดแคลนของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้อย่างไรนะครับ ซึ่ง เรานะครับ ก็ อย่างที่เราไปตอนแรกนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะ รู้ว่าเราเป็นโรค นี้ ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ รักษาได้หรือว่าอาจจะ ใช้ชีวิตได้อย่างปกติครับในตัวอย่างก็คือสมมติว่าเราโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ มีผู้ป่วยเบาหวาน ที่ต้องได้รับการตรวจดวงตานะครับ 180 คนต่อสัปดาห์ ซึ่งถ้าหากคุณหมอเนี่ยนะครับ ต้องใช้เวลาตรวจ 10 วิต่อ ภาพนะครับ ทั้งหมดก็จะสัปดาห์ละ 360 ภาพ ก็ต้องตรวจใช้เวลาสัปดาห์ละ 1 ชั่วโมงครับในการตรวจ ซึ่งถ้าหากว่าคุณหมอมีโปรแกรมช่วยวินิจฉัย หรือว่าให้ บุคลากรอื่นๆ พยาบาลดูพยาบาลหรือว่า อะไร สามารถที่จะ ทำการวินิจฉัยแทนได้นะครับ ก็สามารถลดขั้นตอนของคุณหมอได้ครับลดเวลาการทำงานของคุณหมอได้ และด้วยยิ่งถ้าหากเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับ ที่มีคนไข้มากกว่านี้มากๆครับ ก็จะสามารถที่จะช่วยลดเวลาการทำงานได้มากขึ้นอีก ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าพูดถึงความน่าเชื่อถือของ AI ก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็อย่าง การตีพิมพ์ของ paper ต่างๆนะครับก็อย่างเช่นที่ว่าสามารถที่จะ ตรวจสอบได้มากถึง 97% 99% บางในสำหรับบางเรื่องนะครับ ก็ โดยที่อย่างที่เห็นครับคือในกราฟเนี่ย AI นะครับ การ วิจัยเกี่ยวกับ AI เกี่ยวกับทางการแพทย์นะครับมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในทุกๆปี ซึ่งข้อมูลนี้นำมาจากเว็บไซต์ Direct นะครับผม โดยที่ เราจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับโรคปอดนะครับผม โรคก็เป็นโรคพวกโรคปอดหรือว่าเป็นภาพเอ็กซเรย์ต่างๆนะครับ ซึ่ง อย่างในรูปนี้ก็จะเป็นปอดโรคปอดรั่วนะครับ ซึ่ง AI สามารถที่จะ ตรวจจับได้ว่า ผู้ป่วยคนนี้ครับเป็นปอดรั่ว ก็หรือว่าจริงๆแล้วในอย่างในปัจจุบันก็อาจเป็นเรื่องของโควิด ซึ่ง โควิดในตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่รุนแรงมากครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ AI ช่วยในการ ตรวจจับได้ว่า คนคนนี้เนี่ย เป็นโรคโควิดนะ หรือว่าเขาแค่สูบบุหรี่เยอะเกินไปเฉยๆ ทำให้ปอดหายไป หรือว่าอาจเป็นโรคอื่น ก็จะเป็นพวก ปอดบวมหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ ก็ AI ก็สามารถที่จะแยกได้ครับว่าเขาเป็นโรคอะไรกันแน่ ต่อไปก็จะเป็น ตัวอย่างของพวกมะเร็งผิวหนังนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้อย่าง iPhone 13 Pro Max ของเราหรือว่า รุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ถ่ายรูปได้ชัดมากครับผมซูมเข้าไปนี่เห็นทุกรายละเอียดเลยครับ ซึ่ง ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะใช้ AI นะครับ ช่วยในการตรวจจับได้ว่า เรามีจุดตรงนี้นะตรงนี้นะ เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรค มะเร็งหรือเปล่า หรือว่าก็เป็นแค่เป็นไฝเฉยๆหรือว่า นั่นนู่นนี่เนี่ยครับผม ซึ่งปัจจุบันก็มีคนนำไปใช้กันเยอะนะครับ ก็คือ แค่ถ่ายรูปออกมาก็สามารถจะวิเคราะห์ได้แล้วครับว่า เป็นโรคอะไรหรือเปล่ามีความเสี่ยงหรือเปล่า ต่อไปก็จะเป็น โรคหัวใจครับผม ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ ใช้ECG ครับผม AI ก็สามารถที่จะแยกประเภทต่างๆของโรคหัวใจได้ ก็ ในงานวิจัยของมาโยคลินิกครับมีอันหนึ่งคือ เขาบอกว่าโรคหัวใจเนี่ยมีมากถึง 66 ชนิดเลยนะครับ ซึ่งบางอันก็เจอกันบ่อยบางอันก็เจอไม่บ่อย แต่ถ้าเกิดว่า เราสามารถที่จะแยกประเภทได้จริงๆแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะรักษาได้ตรงจุดมากขึ้นครับว่า ผู้ป่วยคนนี้เป็นโรคอะไร แล้วก็ต้องรักษาด้วยวิธีการใด ต่อไปก็เป็น ยกตัวอย่างนี้ครับโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตา ผู้ป่วยก็ ถ้าผู้ป่วยคนไหนเป็นเบาหวานเกิน 5 ปี 7 ปีนะครับ ทุกคนต้องได้รับการตรวจ จอประสาทตาครับผมเพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานขึ้นจอประสาทตา ถ้าเป็นรุนแรงมากๆก็ถึงขั้นตาบอดเลยครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรา พบตั้งแต่เนิ่นๆก็คุณหมอก็อาจจะรักษาตามอาการไป ให้ยาหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปครับผมซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างของการใช้ ภาพถ่าย เพื่อที่จะวินิจฉัยโรคนะครับโดยใช้ AI ครับผม ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีมากมายหลาย วิธีการเลยครับ นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับ งั้นก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ